สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังปลากระเบนที่เพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายขนาดเล็กเป็นกระเป๋า2ซิปแบบมีสายสะพายเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดและที่สำคัญคือขายให้ในราคาถูกที่สุดเหมือนเดิม รุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เราไม่ค่อยจะได้รีวิวเท่าไหร่ปีหนึ่งน้องเอ๋จะได้รีวิวกับพี่ๆนะไม่กี่ครั้งเพราะว่าทุกครั้งที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยใช้เวลาไม่นานสินค้าก็จะหมดนะคะเพราะว่าจำนวนสินค้ามีจำกัดสินค้าผลิตยากทำยากและใช้เวลานาน กระเป๋าหนังปลากระเบนเป็นอีกหนึ่งชนิดที่ใช้ระยะเวลานานที่สุดในบรรดาเครื่องหนังนะคะต้องบอกเลยว่ากระเบนที่ใช้ระยะเวลานานที่สุดแล้วทำยากที่สุดแล้วแล้วก็เป็นกระเป๋าที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดในบรรดาเครื่องหนังอีกหนึ่งชนิดที่น้องเอ๋อยากจะแนะนำให้พี่ๆได้มีไว้ใช้งาน เพราะว่าสวยมากๆผิวหนังของเขาก็เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นเอาละค่ะเดี๋ยวเราเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะเริ่มต้นที่สีดำกระเป๋าสะพาย2ซิปนะคะหนังปลากระเบนตัวนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่7 นิ้วครึ่งขนาดความกว้างจะอยู่ที่7 นิ้วครึ่งสูง4 นิ้วครึ่งความหนาด้านข้างอยู่ที่1 นิ้วครึ่งปกติทั่วๆไปนะคะพี่ๆงานที่ใช้ปลากระเบนตัวใหญ่ขนาดนี้อย่างน้อยๆต้องมี 2,500 บาทน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 1,750 บาทเท่านั้นย้ำว่าเราใช้ปลากระเบนตัวใหญ่ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยเม็ดปลาใหญ่มากๆ 1,750 บาทถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทหาน้องเอ๋ได้เลยและพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยน้องเอ๋ตอบข้อความเองนะคะยินดีรับใช้ทุกท่านมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและน้องเอ๋มีของแถมสวยๆแถมให้ทุกออเดอร์นะคะตัวที่น้องเอ๋กำลังถืออยู่นี้คือกระเป๋ามินิหนังงูแท้ทำยากเอาแค่หาวัตถุดิบก่อนนะวัตถุดิบก็หายากมากมีต้นทุนในการผลิตที่สูงมีค่าฟอกค่าเคมีค่าเย็บค่าแรงนะคะจริงๆแล้วถ้าให้ตีราคาเนี่ย 400-500 บาทก็หาซื้อไม่ได้น้องเอ๋แถมให้ทุกออเดอร์เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีดำใกล้ๆพี่ๆค่ะ สำหรับหนังปลากระเบนแล้วเนี่ยไม่ได้เลยนะคือจะต้องให้ดู ละเอียดมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยเป็นหนังอีกหนึ่งชนิดที่ ยิ่งเข้าใกล้แล้วยิ่งหลงเสน่ห์เม็ดปลาสวยมากค่ะ เม็ดใหญ่มากขอเน้นขอย้ำในเรื่องของวัตถุดิบว่าเราต้องใช้ปลากระเบนตัวใหญ่มาผลิตให้ซับในนะคะมีช่องเสียบบัตร ช่องซิปด้านใน ค่ะรุ่นนี้คือใช้ดีมากสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้จุของเยอะนะจะใส่มือถือบุ๊กแบงค์เงินสดใส่บัตรใส่เหรียญเอารุ่นนี้ไปไว้ใช้งานเลยใช้แทนเคสมือถือได้เลยใช้ดีมากสวยมากสีแรกสีดำไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปสีน้ำเงิน จำนวนสินค้ามีจำกัดนะคะพี่ๆขามีน้อยมาก สีหนึ่งเนี่ยไม่เกิน5ใบ มีมากสุดคือสีดำ ถ้าพี่ๆชอบสีไหนให้ตัดสินใจเลยเพราะรอบที่แล้วเนี่ยน้องเอ๋ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันสินค้าก็หมดแล้วนะคะ งานตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น้องเอ๋อยากให้พี่ๆได้ใช้จริงๆเพราะว่าเวลาสะพายออกมาเนี่ยคือมันสวยและมันสะดวกสบายมากๆเข้าได้กับทุกชุดค่ะดีไซน์ตัวนี้คือเรียบหรูและสวยงามแล้วก็เขาจะมีสายคล้องแขนให้ด้วยในตัวแบบนี้ ถ้าพี่ๆไม่ได้ใช้งานในลักษณะสะพายพี่ๆสามารถใส่สายคล้องแขนใช้งานแบบนี้ได้เลยรับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนมาชมกันต่อที่สีน้ำเงิน นี่ค่ะผลิตมาใหม่ขอย้ำเลยนะคะว่าผลิตมาใหม่ล่าสุดหลังจากที่เราขายรอบที่แล้วไปก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนได้ใช่ไหมคะผู้จัดการประมาณนั้นนะคะ 2-3 เดือนนี่คือมาใหม่ล่าสุดเลยและจำนวนขอเน้นย้ำเรื่องจำนวนนะคะพี่ๆน้องเอ๋ไม่ได้มีเยอะนะคะวัตถุดิบพวกนี้หายากและทำยากมากใช้เวลานานมากกว่าจะฟอกเสร็จเนี่ยเฉพาะอยู่โรงฟอกไม่ต่ำกว่า3เดือนนะคะกว่าจะผลิตเสร็จขั้นตอนในการผลิตอีกหลายเดือนไม่ต่ำกว่า 5-6 เดือนกว่าจะได้ขายหนังปลากระเบนเป็นหนังที่ใช้ระยะเวลาในการผลิตนานที่สุดในโลกแล้วนะคะซับในเป็นซับหนังผสมผ้าร่มแบบนี้อ่ะพี่ๆมองเข้ามาเห็นไหมมีสายสะพายมีสายคล้องแขนสวยน่าใช้ค่ะไปต่อที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปสีม่วง สวยทุกสี สวยทุกสีค่ะพี่จะถอดสายสะพายออกแล้วก็จะเก็บสายคล้องแขนเข้าไปนะคะเพื่อใช้งานเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเวลาถือออกมาก็สวยงามมากๆเหมือนกันอ่ะน้องเอ๋ให้พี่ๆดูสีม่วงนะคะดูใกล้ๆนี่ปลากระเบนตัวใหญ่เม็ดปลาใหญ่ การเก็บรายละเอียดตามขอบต่างๆนะคะละเอียดและสวยแล้วก็พิถีพิถันดูเลยสวยมาก สวยมากค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะและที่สำคัญคือแม่ค้าใจดีมากเลยทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ 1,750 บาทสำหรับหนังปลากระเบนแท้ เป็นงานพรีเมียมที่ใช้ปลากระเบนตัวใหญ่ผลิตให้ราคานี้ถูกมากนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปคือสีแดงสะพายแล้วไม่อยากวางเลยอะเอาจริงๆพี่ๆ มันสวยมากมันน่ารักมากสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้จุของเยอะนะคะต้องการกระเป๋าแค่ ใส่มือถือกับเงินกับบัตรอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนตัวสายสะพายจะเป็นสายหนังวัวแท้นะคะเฉพาะสายสะพายวัตถุดิบที่เราจัดให้นี่ก็คุ้มละกระเป๋าเราคือต้นทุนสูงกว่าวัตถุดิบทั่วๆไปใช้เวลานานกว่ายากกว่าใช้คนเยอะกว่าและหลายขั้นตอนกว่าจริงๆเนี่ยถ้าอยู่ต่างประเทศกระเป๋าพวกนี้คือแพงมากเลยนะคะพี่ๆคะอ่ะดูสีต่อไปนะคะสีต่อไปเป็นสีแดงเข้ม สวยมากค่ะดูใกล้ๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆสวยๆจริงๆปลาไซส์เนี้ยค่ะพี่ๆน้องเอ๋อยากให้พี่ๆรู้เลยนะคะว่าที่จะผลิตกระเป๋าแบบนี้ใช้ปลาไซส์นี้ ปลาขนาดเนี้ยจริงๆมีไม่เกิน 10% ด้วยซ้ำอย่างเราได้ปลามา100ตัวเต็มที่มีไม่เกิน10ตัว ปลา 1,000 ตัวก็มีเต็มที่ไม่เกิน100ตัวปีหนึ่งน้องเอ๋ขายเต็มที่เลยเต็มที่เลยนะคะประมาณ100ใบต่อปี เนี่ย ไม่เกินนี้ค่ะพี่ๆไม่เกินนี้นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้พี่ๆได้ครอบครองสำหรับพี่ๆที่ต้องการหากระเป๋าสะพายขนาดเล็กนะคะสวยแล้วก็ใช้ดีไปไว้ใช้งานนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากแล้วเป็นวัตถุดิบ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสะสมถ้าพี่ๆมีกระเป๋าเครื่องหนังหลายชนิดแล้วแล้วยังไม่มีหนังปลากระเบนนะคะน้องเอ๋อยากให้พี่ๆได้ลองใช้ดูแล้วพี่ๆจะสัมผัสได้ถึงความสวยความเงางามปลากระเบนเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในแสงตอนไหนนะคะแสงตอนไหนก็แล้วแต่ เขาจะมีความเงางามแม้แต่ที่ที่มีแสงน้อยในที่มืดๆเพราะว่าน้องเอ๋เนี่ยเป็นคนที่ใช้งานเอง แล้วก็ใช้งานกระเบนบ่อยมากจะชอบสังเกตกระเป๋ามากไม่ว่าจะอยู่แสงไหนหรือแม้แต่กระทั่งในเวลาที่มีแสงน้อยเขาก็ยังส่งความสวยทะลุสายตาสะดุดสายตาสะกดสายตาของเราได้อยู่ในที่มืดๆอยู่ในรถเนี่ยหันไปกระเป๋าวางอยู่ข้างๆมองแล้วแบบ สวยจังเลยคือความรู้สึกเราอะอยู่กับเขามานานแล้วหันไปเจอยังมีความรู้สึกสวยจังเลยจริงๆค่ะพี่ๆไม่ว่าจะแสงตอนไหนกระเป๋าปลากระเบนจะเป็นหนังที่แบบมีความสวยและเงางามเงางามมากนะคะอ่ะมาต่อกันที่สีแดงสดค่ะนี่ค่ะกระเบนเนี่ย เขาได้รับสมญานามว่าเป็นอัญมณีแห่งใต้ท้องทะเลนะคะพี่ๆค่ะทำไมถึง จัดอยู่ใน ระดับเดียวกับพวกอัญมณีเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะพี่ๆขาเขามีวิธีพิสูจน์เหมือนอัญมณีทุกชนิดนั่นก็คือการเผาไฟเพชรสามารถเผาไฟได้ทองคำ หินหยกนะคะอัญมณีไข่มุกที่สามารถเผาไฟได้กระเบนสามารถเผาไฟได้เช่นกันไม่แปรสภาพเลยของแท้จะต้องเผาไฟได้นะสมญานามนี้ไม่ได้มาเพราะว่าผิวหนังเป็นแค่เม็ดไข่มุกเฉยๆนะคะอ๋อเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนไข่มุกก็เลย คิดว่าเป็นเหมือนอัญมณีไม่ใช่ผิวหนังมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นเม็ดไข่มุกเล็กๆเล็กๆเล็กๆมันไม่ใช่แค่กระเป๋าแต่มันเป็นอัญมณีด้วยนะคะและวิธีการพิสูจน์ก็เหมือนอัญมณีทุกชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยกระเบนจึงได้รับสมญานามว่าเป็นอัญมณีใต้ท้องทะเลอีกหนึ่งชนิดด้วยนะและนี่คือสีแดงสด สวยทุกสีเลยค่ะ จริงๆนะตอนสะพายออกมาเนี่ย สะพายออกมาก็สวยทุกสี ผลิตเสร็จแล้วจริงๆมีพี่ๆทักเข้ามาสอบถามหลังบ้านตลอดนะคะรุ่นนี้มายังรุ่นนี้มายังมาแล้วนะคะเสร็จแล้วก็มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันเลย 1,750 บาทเป็นราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างและระยะเวลาในการผลิตค่าเคมีค่าฟอกในการอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการลงทุนมากมายมหาศาลนี่ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมาก ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปสีส้ม โดดเด่น น้องเอ๋ผลิตมาหลายสี เพราะฉะนั้นเวลาพี่ๆเลือกสีเนี่ย 1เลือกจากสีที่ชอบ 2เลือกสีเฮงสีปัง สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าแสงสีเสียงเนี่ยน้องเอ๋เข้าใจในเรื่องของพลังงาน และน้องเอ๋นำพลังงานเนี่ยมาปรับใช้ในงานของน้องเอ๋ด้วย การเลือกแสงสีเสียงที่ให้ถูกกับเราเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเรา ขอเน้นขอย้ำนะคะน้องเอ๋พูดเรื่องพลังงานตลอด 6 ปี ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แสงสีเสียงเป็นเรื่องของพลังงานที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ มนุษย์ สัตว์ และต้นไม้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้พลังงานจากแสงสีเสียง เพราะฉะนั้นพี่ๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเกี่ยวกับพลังงานเหล่านี้นะคะน้องเอ๋จะสรุปเอาไว้สั้นๆว่าการเลือกใช้แสงสีเสียงที่เหมาะกับเรา มันไม่ใช่แค่สวย แต่มันจะปังมาก มันจะมีพลังดึงดูดอย่างมหาศาล หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ทั้งในยุโรปและไทย พวกนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ พวกนักพลังงานต่างๆเขาให้เหตุผลเรื่องพวกนี้ไว้ดีอยู่แล้ว แต่เพียงว่าศาสตร์ของไทยเนี่ยพี่ๆเขาทำสถิติกับวันเกิดไว้ด้วยทำให้มันน่าหลงไหลมาก ถ้าพี่ๆอย่าเพิ่งเชื่อน้องเอ๋ตั้งแต่ฟังครั้งแรกนะคะ พี่ๆสามารถทดลองหรือพิสูจน์ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นกระเป๋าน้องเอ๋นะ หมายความว่าพี่มีข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็แล้ว แต่ที่เป็นสีถูกโฉลกกับที่พี่อยู่แล้ว หยิบออกมาใช้ก็ได้ เพื่อเป็นการทดสอบว่าพลังงานจากแสงสีเสียงเนี่ยมีจริงไหม เพราะน้องเอ๋ไม่ได้พูดเพื่อต้องการจะขายของอย่างเดียว แต่น้องเอ๋พูดเพื่อหวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยทำให้การปรับใช้พลังงานในแต่ละวันของพี่ๆมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่แค่สวยแต่จะต้องทรงพลังด้วยนะคะอ่ะนี่ค่ะ สีส้มดูใกล้ๆดูใกล้ๆเลย สวยมาก พี่รู้ไหมคะว่าสัตว์หลายชนิดเนี่ย มันมีชีวิตรอดด้วยการเปลี่ยนสี พลังงานจากการเปลี่ยนสีทำให้มันมีชีวิตรอด ในการเอาตัวรอด สัตว์หลายชนิดเนี่ยเปลี่ยนสีมีสีที่สวย มีการผลัดสีเพื่อ สืบพันธุ์ นะคะ ต้นไม้มีดอกไม้ที่สวย นะคะ เพื่อ ล่อแมลงมาผสมพันธุ์ เพื่อการมีชีวิตรอดต่อไปขยายพันธุ์ต่อไป นี่คือพลังงานของแสงสีเสียง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพล ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลจากอดีตถึงปัจจุบันแบบทั่วทุกทวีปทั่วโลก พี่ๆดูประวัติได้เลย แต่ละคนนะ แต่งองค์ทรงเครื่องแต่งแต้ม แต่งเติมสีสันได้อย่างสวยสดและงดงาม ผู้หญิงที่สวยสดงดงาม เป็นผู้หญิงที่ทรงพลัง นางงามคือสวยอยู่แล้วทำไมยังต้องแต่งอีกใช่ไหมคะพี่ๆนี่คือพลังงานของแสงสีเสียงมันใช้ได้ผล เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเอ๋ตั้งใจผลิตออกมาหลายสีพี่ๆอยากทราบว่าแล้วพี่ถูกโฉลกกับ สีอะไรพี่เกิดวันอะไรพี่สอบถามใน inbox ได้เลยนะคะ น้องเอ๋และทีมงานเนี่ยคือจะค่อนข้าง จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วเราจะยินดีตอบพี่ๆทุกๆท่านนะคะสนใจสีไหนก็ทักมาเลยอ่ะมาต่อกันที่สีต่อไปสีเขียวพาสเทล ตอนนี้จำนวนมีน้อยมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยน้องเอ๋ผลิตทีนึง 20 กว่าสีนะคะ ตระกูลแม่สีตระกูลสีพาสเทลร่วม 20 กว่าสี แต่ตอนนี้คือวัตถุดิบมีน้อยมากจริงๆพี่ๆแล้วใช้เวลานานกว่าจะผลิตเสร็จเนี่ยที่มาใหม่มีเท่านี้เลยนะ สวยทุกสีเลยนะคะพี่ๆอ่ะดูค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นแบบมีความสวยละมุนบวกกับเม็ดปลาที่ใหญ่และงานของน้องเอ๋นะคะ เป็นงานประดับเพชรซึ่งมันจะมีขั้นตอนมีต้นทุนที่สูงแต่ความสวยมันก็จะแตกต่างจากงานทั่วๆไป เพราะว่ามันมีความระยิบระยับมาก มากมาก นี่ค่ะ ด้านใน ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปคือสีเงินตัวนี้จะเป็นสีพิเศษสำหรับสีพิเศษราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาท จริงๆสีพิเศษเนี่ยทำยากและต้นทุนสูงมากนะคะพี่ๆแล้วของจริงสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบความเวอร์วังอลังการน้องเอ๋อยากจะบอกว่าสีเงินของจริงคือเหมือนเพชรเลย มีความ เวอร์วังแล้วระยิบระยับแต่ยังคงความสุภาพและดูดีนะคะสีเงิน 1,900 บาทอ่ะพี่ๆขาสีพิเศษถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสาวๆท่านไหนมีรองเท้าสีเงินแล้วเวลาใช้คู่กับกระเป๋าสีเงินน้องเอ๋บอกเลยนะว่าสวยงามมากๆเลยนะคะสีพิเศษรอบนี้เราได้มาแค่สีเงินอย่างเดียววัตถุดิบมีจำกัดจริงๆปกติจะต้องมีสีทองคำด้วยแต่วัตถุดิบไม่พอนะคะพี่ๆขา 1,900 บาทสำหรับสีพิเศษ สนใจ สีไหนสนใจสินค้าชิ้นไหนในคลิปวิดีโอนี้หรือในคลิปวิดีโอไหนก็แล้วแต่หรือในไลฟ์สดไหนก็แล้วแต่พี่ๆขาแคปภาพแล้วทักแชทมาเลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยขอย้ำนะคะน้องเอ๋เนี่ยจิตใจดีมีเมตตามาก แล้วก็ยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านนะคะแม่ค้าใจดีที่สุดเลยนะคะหวังว่าพี่ๆจะเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตานะคะเวลารับชมกระเป๋าแล้วทำให้พี่ๆอารมณ์ดีนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ